สวัสดีค่ะทุกคน หลังจากที่สุ่มแร่ของกันไปแล้ว วันนี้จะเป็นการบวกของกันค่ะ เซิร์ฟนี้เนี่ยระบบการบวกดีมากเลิศมากค่ะ บอกเลยว่าถูกใจหลายๆคนแน่นอน สิ่งที่จะต้องเตรียมในการบวกของนะคะ ก็ใช้ทรายทองแล้วก็เงิน เตรียมทรายทองเอาไว้เยอะๆนะ ไม่มีทรายทองเนี่ยก็ใช้กินเลียนเอาค่ะ drop ได้จากมอนเนี่ยแหละ ใครรวยบวกขี้เกียจก็ดึงในฝากขายได้เลย ของที่ใช้สกัดทรายทองให้เดินมาซื้อที่มอลคอมมิก ตัวสกัดก็จะเป็น แบบแท่งกับแบบขวดตัวนี้นะ ซื้อได้ทุกสีเลย แต่ว่าของที่สกัดออกมาเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะ สีส้มเนี่ยก็จะสกัดออกมาเป็น soul gem โฮ gem ที่เอาไว้บวกของค่ะ สีฟ้าเนี่ยก็จะเป็นเซลลอนที่เอาไว้ออฟประดับ แล้วก็สีม่วงเนี่ยจะเป็นคริสตัล คริสตัลก็จะมีเสี้ยว half full แล้วก็จะสุ่มออกมาอีกทีนึงนะว่าจะได้อะไร ทีนี้เราจะซื้อสีส้มนะ เพราะว่าไม่มีของใช้บวก แนะนำให้ซื้อแบบขวดไปเลย เพราะว่าได้ทรายทองเยอะกว่าแบบแท่งแก้ว สกัดทรายทองเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็มาบวกของกันเลย บวก1ถึงบวก3แนะนำให้มาบวกที่ NPC ก่อนนะ จะได้ไม่เปลืองกันแตก เพราะว่ายังไงเนี่ยมันก็ติดอยู่แล้ว เดินมาคุยกับ NPC ตัวนี้นะ T.O. Man Top ค่ะ แล้วก็เลือกแถบรูปบวกได้เลยนะ อันที่4นะ เสร็จแล้วก็ลากของมาใส่ในช่องแล้วก็บวกได้เลย บวก1กับบวก2เนี่ยติด 100% อยู่แล้ว ส่วนบวก3อยู่ fix level แล้วนะ 10% แต่ว่ายังไงก็ติดอยู่แล้วไม่ต้องกลัว ถ้าไม่ติดจริงๆเนี่ยยังไงก็ ไม่แหกของไม่หายแน่นอน เราไปซื้อแก้จำกัดมาแก้ได้นะ บวก4ก็จะเริ่มมี fail 5% แล้วนะ ถ้าใครไม่อยากเสี่ยงนะ ก็เริ่มใช้กันแตกได้ตั้งแต่บวก4ไปเลย ทีนี้เราก็จะมาใช้กันแตกกันแล้วนะ สังเกตด้านขวานะ จะมีคำว่า pity อยู่ คือในการบวกแต่ละขั้นเนี่ยจะมีการันตีรอบเอาไว้ให้ด้วย ว่าแต่ละขั้นเนี่ยการันตีที่เท่าไหร่ถึงจะติดขั้นต่อไป สมมุติบวก7ขึ้นบวก8เนี่ยการันตีอยู่ที่60รอบ ก็คือยังไงเราก็บวก8ติดแน่นอน แต่ว่าอยู่ใน60รอบนี้แหละ มีโอกาสบวกติดก่อนแน่นอน ไม่ต้องตกใจเลยว่าจะต้องใช้ของบวกถึง60ครั้งอะไรเงี้ย ไม่ถึงขนาดนั้นนะ ยกเว้นคนที่ดวงซวยจริงๆ ถึงจะบวกสุดที่การันตี บวกยังไงก็ไม่ติดสักที เขาก็เลยทำระบบนี้มาให้ ถัดลงมานะก็จะมีทาย1 5 10 15 20 คือเวลาบวกของอ่ะไม่ต้องมาเสียเวลานั่งกดทีละครั้งให้เมื่อยเลย มีของเยอะๆบวกไปเลยตุ้มหนึ่งทีเดียว5ที10ที แล้วก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะใช้ของเราหมดเลยทีเดียว5ชุด10ชุดนะ คือบวกของติดก่อนเขาก็ใช้แค่ที่บวกเท่านั้น คือมันแค่ช่วยประหยัดเวลาในการบวกเฉยๆอ่ะ บวกช่วงแรกๆอ่ะอาจจะยังมองไม่เห็นภาพ อาจจะกดแค่ 1-2 ทีก็ติดแล้ว แต่ถ้าบวกขึ้น 8 9 10 เมื่อไหร่เนี่ยเห็นภาพชัดแน่นอนว่ามันช่วยประหยัดเวลาขนาดไหน มีของในตัว 20 ชุดก็กดไปเลยทาย 20 ก็คือจบเลยในคลิกเดียว หมายถึงชีวิตอะจบเลย หมดตัว <laughs> ถ้าดวงดียังไงก็ติด แต่ถ้าดวงซวยก็เอาใหม่แค่นั้นเอง ไม่มีอะไรเยอะ สู้ๆนะ เอาเป็นว่าระบบที่นี่เขาทำมาได้ดีนะ การบวกของก็ไม่ได้น้อยหน้าไปกับการสุ่ม rare เลย ในเรื่องของการอำนวยความสะดวกให้ผู้เล่นน่ะ เอาเวลาไปฟาร์มหาเงินมาบวกของใหม่ได้อีกเยอะเลย อารมณ์แบบมาเซิร์ฟนี้เหมือนไม่ได้มาสอนนะ เหมือนมารีวิวเซิร์ฟให้เขามากกว่า ที่จริงอ่ะ พวกการทำของนะ ไม่ว่าจะเป็นการสุ่มแร่ บวกของ บวกการ์ด พัดการ์ด หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ main หลักมันก็เหมือนกันหมดแหละ แต่อยู่ที่ว่าใครทำระบบได้เจ๋งกว่ากัน อุ๊ย เขาจะหาว่าเราอวยเซิร์ฟนี้เยอะเกินไปหรือเปล่า แต่ว่ามันก็จริงนะ เขาทำระบบออกมาได้ดี คือยอมรับเลย หรือเพราะว่าเราไม่ได้เล่นเซิร์ฟอื่นนานแล้ว ก็เลยไม่รู้ว่าที่อื่นเขาก็มีแล้วเหมือนกัน ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะ เซิร์ฟไหนมีแล้ว เซิร์ฟไหนดีกว่า คอมเมนต์บอกกันได้ค่ะ ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ